กระเบื้องอ่ะ ใครเห็นก่อนนะผู้ใหญ่
อ๋อ มันเกิดเมื่อคืนนี้มีฝนตก หนักค่ะ แล้วก็คือว่าบ้านหลังเนี้ยมันเป็นบ้านเก่า คือทีนี้มันทรุดตัวลงมาหล่นลงมา คือยายเนี่ยอยู่คนเดียว นอนคนเดียวค่ะ แล้วก็เพิ่งมาเจอเมื่อเช้านี้คือพระมาบิณฑบาต พระมาบิณฑบาตก็เลยโทรมาหานายกวิชัย ว่าบ้านหล่นลงมา นายกก็เลยมาดูค่ะ ก็เลยมาเจอ
เมื่อคืนฝนตกแล้วคือหนูเพิ่งรู้ข่าวตอนเช้าค่ะ แฟนโทรมาบอกเพราะแฟนไปทำงานแล้วพระโทรมาบอกผู้ใหญ่ชัยแล้วผู้ชายก็โทรบอกแฟน ว่าบ้านทรุดก็เลยแฟนก็เลยให้หนูมาดูแล้วมาดูก็เลยมาเจอ เป็นแบบนี้แล้วค่ะ
แจ้งกับทางโรงพักครับว่ามีบ้านถล่มลงมา นี้เราก็มาตรวจสอบดูก็มาพบ บ้านร่วงมาสภาพนี้เนื่องจากเมื่อคืนฝนมันตก นะครับน่าจะอุ้มน้ำเพราะว่าเป็นบ้านเก่าสภาพมันผุนะฮะแล้วก็มาเจอผู้เสียชีวิต เป็นเจ้าของบ้านหนึ่งรายอยู่ในสภาพนี้ครับ ตำรวจและแพทย์เวรร่วมชันสูตรที่เกิดเหตุ ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง
โอ้ผมมาฉีกมุ้งเปิดดูว่าคือว่าผมเป็นบ้านขึ้นหนีไม่อยู่บนบ้านเลย
หนีไปไหนได้ สภาพตัวเองก็ไปไม่รอดอยู่แล้ว
คนเดียวกัน คนเดียวผมสองสามวันผมมาด้วยเอาอาหารมาให้ซื้อกับข้าวมาให้ วันสองวันก็มาดูวันสองวันก็มาซื้อกับข้าวมานั่น ได้หุงข้าวกินเองได้อะไรได้แข็งแรง ผมยังว่าผมยังว่าเลยผมจะตายก่อนเขาด้วยซ้ำไป ไม่นึกก็ไม่นึกไม่ขวัญเลยว่าจะเป็นเหตุการณ์เกิดอย่างนี้
เดี๋ยวเขาถ่ายรูปตำรวจตำรวจมา ไอ้แชมป์ไอ้แชมป์เหรอ ใช่บอยบอยเมื่อกี้กูหยิบที่กระจกแตก ขอลูก ต้องหาให้เบญจรงค์
เมื่อวานไอ้ไอ้เบนมันซื้อกับข้าวมาให้
ใช่ ซื้อมาให้
เยอะแล้วบ้านบ้านถือว่าเก่าเป็นร้อยปีเลย
โอ้ยร้อยกว่า
เพราะว่าดูจากกระเบื้องเนี่ยกระเบื้องกระเบื้องโบราณ
กระเบื้องเมืองจีนนะเนี่ย
ใช่ฮะ
เออกระเบื้องเมืองจีนกงช่วยเขาเอามาปลูกตั้งแต่
เพราะสมัยสมัยนี้มันไม่
ไอ้ไอ้ไอ้บ้านบ้านตะเกาอ่ะทำตัวอย่าง มันบอกเอามาให้ผมเดียวผมจะได้ทำ
หนัก เนี่ย
หนักชิบหายเลย
ก็คงจะอุ้มน้ำนะ
เออหนักน่าดูเลย
ประจวบกับไม้ผุด้วยไม้เก่าแล้ว
โอ้โห คิดดีกูยังไม่เกิดอ่ะ
อืม
แล้วตั้ง แล้วมากงแต่กับแม่กูยังไม่เกิดดีกว่า
แผ่นหนึ่งหนักนะฮะ
โอ้น่า ร้อยกว่าปีฮะร้อยกว่า ก็ผม ก็ตั้งแต่รุ่นแม่ผมยังไม่เกิดดีกว่า บ้านหลังเนี้ย แล้วก็กงชวดแล้วมากงผม หนึ่ง หลังนี้ก็จะร้อย ร้อยกว่าปี
ร้อยเวรมานี่มา
หัวหมออยู่ไอ้เหี้ย
มันไม่งั้นสิพี่ เมื่อวานเมื่อวานรถชนวัดศิษลายังจะให้ส่งผ่าพิสูจน์เลย
ญาติเขา
คนที่ชนกระบะเขาก็ไม่ได้หนีเขาก็อยู่ในที่เกิดเหตุ ก็ตายด้วย อ่า
ใจอีใส่ไม่ได้แล้ว
แต่งเดิมแล้วแต่งไม่ได้
ก็ไปส่งซะงั้น
ไป
ค่านู่นค่านี่สารพัดแล้วต้องอีกวันหนึ่งถึงจะได้ศพนะ ไม่มีปัญหาหรอก
ใครว่าใครไปไหนยังหาตัว ใครเอาคน
กรณี
ก็ดึงกูบอกว่าให้มึงมาลื้อแล้วชาให้ลื้อตรงนี้ยังไม่ทันลื้อเลยที่ลงลื้อแล้วก่อนแล้วได้ครับได้
แต่แค่หูไม่ดีอย่างเดียวหูแกไม่ได้ยิน
เดินได้
สภาพบ้าน
อย่างนี้เออ กูเสียดายกับเบื้อง
เบื้องไม่เป็นไรหรอก
ลุงเงินปจีอายุเท่าไหร่
ฮะ
ปจีอายุเท่าไหร่
แล้วแปดสิบแปดแปดสิบเก้าเรานี้แหละ
นั่นมันจะเก้า
ปีจอ
ลุงเงินปีอะไร
ปีฉลู
ฉลู ขานพ่อมาลงสิ
สองสี่เจ็ดเจ็ดอ่ะ สามสอง ก่อนถึงบ้านนายกชัยอ่ะ จากโรงพักอ่ะเลี้ยวซ้ายมาก่อนถึงบ้านนายก ทีลัง
พี่หมูก็ตาดี
โอ้มองทุกเช้า เรื่อง
จะยืด
อ๋อเจ้าว่าล่ะเจ้าว่านี่ก็คือประมาณว่าเคยเคยเคยเห็นยอดยอดยอดบ้าน
แล้วอยู่วัดประจำเขาก็มองอยู่เรื่อย
มองมาเอ้ายอดล้มไปก็เรียบร้อย
ตัวนี้มันต่อ
มันเข้า
ไม่ดี
มันดีเลย
โอ้รื้อบ้านมันหนักอะไร
อืม
มันหนักตอนตอนเสาไม่หนัก
ถ้าเกิดมาทางก่อนถึงโรงพักบางจัก จะเห็นรถผมจอดอยู่
ขึ้นรื้อไม่ได้เลยสภาพอย่างนู้นเลย
เปิดดู เด็ก ลึกอยู่
ใกล้ๆบ้าน
เขาไม่ใช่
ไม่ได้ยินเนี่ยไม่ได้ผมเดินไปข้างๆเขาไม่ได้
ไม่ไม่ไม่ถึงไม่ถึง บ้านตะแบงตะแบงตรงนี้ ของไม่ตัว ของเก่า
เมน
มีปลาน้ำขาเราไม่เคยดูเลย
ไม่ได้ติดตะปูปูขัดปูขัดไหม ไอ้พริกใหญ่หน้าความ
นั่นไงล่ะ
เสาเลยพี่เสา
เบื้องมันปิดหมด เดี๋ยวภาพฟ้อง เดี๋ยวอะไรอย่างไร
นั่งยืดขาพอกดก็ นั่งยอง
ไม่รู้อยู่ที่ตัวเขาหรือเปล่า
ไม่รู้อยู่ในกระเป๋าเสื้อแกเปล่าว่าจะต้องรอเอา น่าจะอยู่ในกระเป๋าเสื้อแก ในหลานสะใภ้คนนี้หลานสะใภ้คนนี้หลานสาว หลานชายยังไปทำงานยังมาไม่ถึง ผมยกไปแล้ว
ยังไม่ทันหมอ
บ้านก็เก่า